โอ้โหกำลังตั้งสายขิมอยู่เลยไอจอร์จก็มาร้องกวนตลอดเวลา อดใจไม่ไหวเวลาเจอไอ้ตัวพวกนี้ร้อง ผมเตือนมันหลายครั้งนะข้าเตือนเองหลายครั้งนายจอร์จว่าถ้าเองมาร้องตอนข้าตั้งสายเครื่องดนตรีอ่ะข้ากลัวเสียงเครื่องดนตรีแล้วต้องมากลัวเสียงเองอีกว่าไงนะ เองอยากเรียนขิม ไม่ได้หรอกขิมข้ามีครูตุ๊กแกอย่างเองเลี้ยงไม่ได้หรอก เฮ้ยเพื่อนๆมันขอเรียนจริงๆว่ะเอางี้ถ้าเองจับไม้ถูกเนี่ยข้าจะสอนขิมเองและข้าจะเป็นอาจารย์ของเองโอเคไหมจอร์จ มันบอกโอเค จับมาให้ชาวเน็ตดูกำเข้าไปโอ้โหจอร์จเองนี่ฝีมือได้นะเนี่ยเฮ้ย โอ้ยจอร์จได้อยู่ได้อยู่ งั้นมาลอง test กันสักเพลงถ้าเองตีดีข้าจะสอนเองทั้งวัน ไอ้จอร์จเองมันอัจฉริยะเองนี่มันเป็นตุ๊กแกระดับสูงนะเนี่ย ว่าไงนะต่อเหรอได้มา โอ้โหยสุดยอดเลยขอตัวไปสอนไอ้จอร์จก่อนนะ